ได้เลยครับผมมาจะทำสคริปต์รีวิวรถ Mitsubishi Xpander ปี 2026 ความยาวประมาณ 900 คำเป็นภาษาไทยและเริ่มต้นด้วย Welcome back แบบที่คุณต้องการนะครับ Welcome back กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องรีวิวรถยนต์ของเรา วันนี้เรามีรถ crossover MPV ที่ได้รับความนิยมสูงมากในบ้านเราและหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาฝากทุกคน กับรุ่นใหม่ล่าสุด Mitsubishi Xpander ปี 2026 ที่ถูกพัฒนาให้ทั้งสวยขึ้นขับดีกว่าเดิม และใส่เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากยิ่งขึ้น เหมาะทั้งการใช้งานในครอบครัวและเป็นรถคู่ใจในทุกเส้นทาง รูปลักษณ์ภายนอกของ Mitsubishi Xpander 2026 ยังคงคอนเซปต์ Dynamic Shield อันเป็นเอกลักษณ์แต่มีการปรับเส้นสายให้ทันสมัยและดูดุดันขึ้น ไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์ดีไซน์เพรียวพร้อม Daytime Running Light แบบ T-shape ให้ภาพลักษณ์ที่ชัดเจนและโดดเด่นในทุกสภาพแสง กันชนหน้ามีการปรับให้โฉบเฉี่ยวและมีมิติ กระจังหน้าสีดำเงาตัดโครเมียมเพิ่มความหรู ล้ออลลอยขนาด 17 นิ้วลายใหม่สีทูโทนช่วยเสริมความสปอร์ต เส้นสายด้านข้างตัวรถถูกออกแบบให้ลู่ลมมากขึ้นพร้อมเส้นคมที่ลากตั้งแต่ไฟหน้าไปถึงไฟท้าย ซึ่งไฟท้ายเป็น LED แบบ L-shape ช่วยให้รถดูมีเอกลักษณ์มากขึ้น ประตูท้ายเปิดกว้างและสูงเพื่อความสะดวกในการขนสัมภาระ ภายในห้องโดยสารของ Mitsubishi Xpander 2026 ได้รับการอัปเกรดทั้งในเรื่องวัสดุและการจัดวาง เบาะนั่งหุ้มหนังสังเคราะห์คุณภาพสูง นั่งสบายและทำความสะอาดง่ายเบาะแถวที่ 2 และ 3 สามารถพับได้หลายรูปแบบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง ปรับได้ 4 ทิศทางจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียง 6 ลำโพงให้คุณภาพเสียงชัดและแน่นขึ้น มาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมจอมิดแสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วนแอร์เป็นแบบดิจิตอลคอนโทรลพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารแถวหลัง เพื่อให้เย็นทั่วถึงตลอดการเดินทาง ในด้านสมรรถนะ Mitsubishi Xpander 2026 ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร MIVEC 4 สูบ 16 วาล์วให้กำลังสูงสุด 105 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด 141 นิวตันเมตรที่ 4,000 รอบต่อนาทีจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ปรับจูนใหม่ให้การเร่งและการเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลขึ้น รวมถึงประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม ระบบขับเคลื่อนล้อหน้าช่วงล่างหน้าแบบแม็กเฟอร์สันสตรัทพร้อมเหล็กกันโคลง และด้านหลังแบบ torsion beam ปรับเซตใหม่เพื่อรองรับการขับในเมืองและทางไกลได้ดีขึ้น พวงมาลัย power ไฟฟ้าให้การควบคุมแม่นยำ เข้าโค้งมั่นใจและยังคงให้ความนุ่มนวลเวลาขับผ่านถนนขรุขระ เรื่องความปลอดภัย Mitsubishi Xpander 2026 มาพร้อมระบบ Active Safety ที่ครบครัน เช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ FCM ระบบเตือนการออกนอกเลน LDW ระบบควบคุมการทรงตัว ASC ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HSA ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control และกล้องมองภาพรอบคัน 360 องศา เพื่อเพิ่มความมั่นใจเวลาเข้าจอดหรือขับในพื้นที่แคบ พร้อมถุงลมนิรภัยคู่หน้าและด้านข้าง รวมถึงระบบเบรก ABS EBD และ BA เพื่อการหยุดรถที่มั่นใจยิ่งขึ้น ในแง่ของราคาจำหน่าย Mitsubishi Xpander 2026 ในประเทศไทยคาดว่าจะเริ่มต้นราว 789,000 บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และไปจนถึงประมาณ 919,000 บาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบครัน ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาด ทั้งในด้านขนาดฟังก์ชันและความทนทานซึ่ง Mitsubishi Xpander เป็นรถที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึด ประหยัดและดูแลรักษาง่าย โดยรวมแล้ว Mitsubishi Xpander 2026 คือการอัปเกรดที่ลงตัวทั้งรูปลักษณ์ที่ดูสวย ทันสมัยขึ้นภายในที่กว้างและใช้งานได้หลากหลาย สมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งการขับในเมืองและออกทริปต่างจังหวัด รวมถึงความปลอดภัยที่ให้มาอย่างครบถ้วน เหมาะกับครอบครัวสมัยใหม่ที่ต้องการรถ7ที่นั่งที่ดูดีขับง่ายและคุ้มค่าในระยะยาว ถ้าคุณกำลังมองหารถ MPV หรือ Crossover สำหรับครอบครัวที่ให้ทั้งความสวย ความคุ้มและความสบาย Mitsubishi Xpander 2026 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่ติดตามรับชมรีวิวในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อรอชมรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจอีกมากมายแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ถ้าคุณต้องการผมสามารถเพิ่มชื่อคลิป คำบรรยาย YouTube keyword และแฮชแท็กให้เข้ากับสคริปต์นี้เพื่อใช้โพสต์ได้ทันทีเลยคุณอยากให้ผมเพิ่มให้เลยไหมครับ